2 3สวัสดีครับเก่าพวก COOKKIMAO ครับผมวันนี้เห็นแล้วแวบไหมเห็นแล้วแวบไหม อะไรอ่ะ <laughs> นี่โอ้โห GrabFood ครับผมบอกเลย เนี่ย ผ้าใบขาดแล้วนะเอามาให้ใหม่ด้วย <laughs> หยอกหยอกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเราอยู่บ้านนะช่วงนี้โควิดนะ คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้มันดีขนาดไหนไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะบางคนคิดว่า GrabFood เนี่ยสั่งแค่อาหารใช่ไหม เดี๋ยวนี้นี่โอ้โห ซูเปอร์มาร์เก็ต ชั้นนำได้หมดเลยแล้วคุณไม่ต้องขับรถไปเองไม่ต้องไปเดินหยิบเองไปเจอคนวะเนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดูนะเดี๋ยวคุณดูตามผมเลยนะเอากดเข้า Grab เลยเสร็จปุ๊บ มันมีอาหารใช่ไหมแต่ว่าคุณก็กดเข้าร้านค้า เรียบร้อย เข้าร้านค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมี shop เต็มไปหมดเลย
ทั้งท็อปทั้งโลตัสนะครับ มากมายหมดเลย
ดูค่าส่งนะ เห็นปะ บางที่ฟรีบางที่10 บาทโอ้โหเนี่ยนี่เราก็เลือกโลตัสนะสุขาภิบาลเนี่ยเห็นปะ มีทุกอย่างนะครับผมค่าส่งถูกด้วย ราคาผมว่าไม่ต่างกับช็อปเลยนะ เนี่ยแล้วก็มาหมวดหมู่ Chef at Home นะครับนะ ดีตรงไหนหมวดนี้ก็คือ คุณไม่ต้องซื้อแยกนะไม่ต้องซื้อหมูไม่ต้องซื้ออะไรแยกใช่ไหมคุณก็ซื้อมันจัดมาให้เป็นเซตเลยอ่ะเหมือนคุณทำกะเพราอย่างเงี้ยมันก็มีมาให้เลยมีหมูมีกะเพราพริกกระเทียมอะไรพวกเนี้ยครับผม ง่ายมาก เห็นไหมตอนนี้อยู่บ้านต้องเป็นอย่างนี้นะนี่ผมจะเลือกเซตกะเพราสักอันหนึ่งนะเพราะผมอยากได้หมูสับกับรสดีนะ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ผมอีกอันหนึ่งอันนี้ถูกใจมาก เซตเขามีอะไรไหมหมูสามชั้นกับชูรส <laughs> เมนูอะไรวะ <laughs> นี่ก็กดเข้ามาเลยนะครับมา แล้วกดส่งเลยเห็นปะ ถูกมากค่าส่ง10 บาทโอ้โห สะดวกสุดๆแล้วเดี๋ยวมาดูครับตอนมาส่งแล้วมา วันนี้มาทำนะครับหมูเปียทอด งงเลยไม่ใช่หมูถักเปียอะไรนะ <laughs> หมูเปียทอดเนี่ยมันก็เป็นชื่อเรียกของอาหารนะครับก็คือหมูสับปลาเค็มทอดนี่แหละครับ คือถ้าเกิดในโบราณอะไรเป็นอาหารไทยโบราณนะมันคือเครื่องแหนมนะครับ เครื่องแหนมนะไม่ใช่แหนมอะไรนะ <laughs> แล้วสมมติเวลาเขาเสิร์ฟพวกแกงส้มแกงเขียวหวานเนี่ยเขาจะเสิร์ฟตัวหมูเปียทอดมาเป็นเขาเรียกเครื่องแหนมด้วยกินคู่กันจะอร่อยมากนะครับแต่วันนี้เราไม่มีแกงอะไรทั้งนั้นอ่ะผมอยากกินหมูสับปลาเค็มทอดก็เลยมาทำนะครับมาดูเลย นี่หมูสับ แล้วก็ไข่ผมใช้ไข่เป็ดแดงนะใช้เฉพาะไข่แดงนะ รากผักชีกระเทียมนะครับตำให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ปลาเค็มนะครับ กลิ่นดูกลิ่น ที่คุ้นเคย <laughs> ต้องล้างดีๆนะไม่ดีนะพวกเนี้ย <laughs> หยอกนะครับมาทอดปลาเค็มก่อนดีกว่า ไฟต้องอ่อนๆนะครับค่อยๆทอดใจเย็นๆนะครับไม่งั้นแตกชิบหายหมดเลยครับ <laughs> ผมทอดยังแตกบ่อยเลยผมบอกเลย มาครับ นี่นะใส่น้ำมันประมาณนิดนึงนะครับแล้วก็เอาลงไปทอดเลย นะครับผม ค่อยๆทอดไปนะครับให้ความชื้นมันออกไปเรื่อยๆแล้วปลาเค็มคุณก็จะกลับกรอบๆนุ่มๆนะครับแล้วก็ไม่แตกนะครับผม ดูครับนี่นะทอดให้สีประมาณนี้นะ มันจะกรอบๆแห้งๆหน่อยนะ มีเละบ้างนิดหน่อยครับตอนพริก <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวไปผสมใส่หมูกันครับผมไป ไม่ปลาเค็มเสร็จแล้วใช่ไหม ผมอะเวลาทอดเสร็จผมก็จะเอามาแต่เนื้อมันนะครับหนังไม่เอานะ นี่เอามาแต่เนื้อแล้วก็แบบบี้ๆมันหน่อยนะครับให้เป็นแบบเศษๆอย่างนี้นะ15 กรัมนะครับ หมู3 ขีดนะครับก็คือ300 กรัมนะครับใช้ปลาเค็มแค่15 กรัมพอนะ แค่นี้ก็เค็มมานะคุณไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยแหละผมบอกเลย นะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะประมาณ20 กรัมนะครับตำรวมกัน นะครับผมใส่ไปเลย นะครับ แล้วก็ไข่ไก่1 ฟองนะขออนุญาตใช้มือนะครับมือล้างแล้ว <laughs> ไข่แดงของไข่เป็ดนะ มันจะมันๆหอมๆนะครับแล้วก็เครื่องปรุง นะครับชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ปุ๊บ แล้วน้ำตาลนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับน้ำตาล ครับแค่นี้พอ พริกไทยนะเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับผม โดยทั่วๆพอนะครับ มาแล้วเราก็ ขยับมาได้เลยนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับง่ายๆหมูสับปลาเค็มเนี่ย บางคนนะต้องบอกว่าบางคนใช่ไหม ถ้าเป็นโบราณจริงเขาชุบไข่ทอดอีกทีหนึ่งนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่ต้องแล้ว ผมอยากให้ได้ทุย <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วเช้าๆ <laughs> อยากได้ texture แบบข้างนอกกรอบๆเลยนะครับก็คือไม่ต้องชุบไข่อีกรอบหนึ่งนะ มา แล้วแต่ไอขนาดแล้วแต่คุณชอบนะแต่ว่าผมเอาแบบ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะประมาณนี้นะครับ ทอดเลย นะครับ มา ครับ
นี่นะครับ กดเป็นแบนหน่อยจะได้สุกง่ายๆนะครับ มันจะคล้ายๆทอดมันนะ
แล้วก่อนขึ้นก็เร่งไฟนิดนึงนะ เหมือนเดิมนะครับก็ได้แล้วโอ้โหดูดิ น่ากินมาก หมูสับปลาเค็มครับผม โอ้ยสวยงามนะแล้วก็เสิร์ฟคู่กับนี่นะครับ ไอหอมแดงพริกนะครับผมกระเทียมด้วยก็ได้ถ้าคุณชอบกินเปล่าๆกันแล้วกันมา เฮ้ยลืมถอดแมสอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไง เราทำตามขั้นตอนครับระเบียบสังคมไม่ยังไงดูดีเฉย มาครับมาชิมเปล่ากันทีนึงนะ ดูครับ น่ากินไหม น่ากินมากเลยอ่ะ ไปครับ กัดเข้าไปคำแรกนี่คือ หอมหอมปลาเค็มขึ้นมาเลยนะครับ รสชาติเนี่ยไม่ได้เค็มจัดนะเพราะผมทำสูตรนี้ให้ไม่ให้เค็มจัดนะครับให้พอกินแบบกินเปล่าสบายๆนะครับ รสชาติออกเค็มๆแล้วเรื่อยๆนะครับหอมปลาเค็มมากนะครับหมูนุ่มไม่แข็งเลยนะเห็นอย่างนี้นะไม่แข็งเลยนะ ขาดอะไรรู้ไหม ขาดเผ็ด <laughs> นิดเดียวเท่านั้นแหละมาครับ มากินแบบเต็มสูตรกันดู นะครับ อย่างที่บอกนะ เราเนี่ย คือเราไม่ได้ให้มันเค็มมากนะครับเราจะเติมพริกน้ำปลาได้นะครับ นะพริกน้ำปลากระเทียมนิดนึงนะครับใส่บนข้าวนะ ให้มันแบบว่า อร่อยอร่อยหน่อยนะครับแล้วก็หอมแดงนิดนึง นะครับตัดเลี่ยน นะครับพริกขี้หนูต้องมา จังหวะนี้จัดไป1 เม็ด นะครับกินเลยโอ้โหคำนี้นี่สุดยอดผมบอก นี่ครับโอ้โหดูดิ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีพงมีพริกนะไปครับ อร่อยจริง <laughs> พอมันครบหมดนะ หอมของหอมแดง พริกขี้หนูก็หอมปลาเค็มก็หอมน้ำปลาก็หอมโอ้โห อร่อยมาก ลองไปทำดูนะครับง่ายๆเลยส่วนผสมก็นิดเดียวนะครับมันยากนิดนึงตอนทอดปลาเค็ม ถ้าใครไม่เคยทอดปลาเค็มเนี่ยส่วนใหญ่จะเละหมดนะครับ ไปว่าเขาผมก็เละ <laughs> ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดูแลตัวเองเสมอนะครับผมอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ อย่าอยู่บ้านนะ คุณอย่าออกไปซื้อของอันตรายนะช่วงเนี้ยอ่ะเนี่ย เข้ามาในแอปสิ <laughs> ปลอดภัยกว่าประหยัดกว่านะครับสะดวกปลอดภัยนะครับไม่ใช่แค่โลตัสนะคือ คุณเข้าไปดูมันมีเยอะมากนะครับช็อปที่ร่วมรายการนะ เหมือนเดิมนะครับผมอย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> โทษทีนะวันนี้ร้อนมากขอปกระดมสักเม็ดเอ้ยกระดมอะไรกระดุมสักเม็ดนึงนะครับไม่ไหวครับถ่ายกลางวัน ไปครับ ชื่นใจจริงๆนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับ